สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ซึ่งวันนี้ก็จะมีบอลที่น่ารุ้นมาเชียร์มาฝากพี่ๆเพื่อนๆอีกเช่นเคยเลยนะ ซึ่งวันนี้เราไปมองกันในรายการของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ ซึ่งเป็นคู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของกาลาตาซาราย คู่นี้เตะกันเวลาตีสองตรงนะฮะ เราไปดูด้านสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันเลย เจ้าบ้านในเกมวันนี้อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยด้าน ตัวผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยก็มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมเลยนะ เป็นทางด้านมาร์ติเนส ลุคชอ ไทยแลนด์มาเลเซีย คอปบีไมนูนะ ซึ่งในเกมวันนี้เนี่ยวางตัวผู้เล่นหลักๆนะ เป็นทางด้านนะโอนาน่าคอยเฝ้าเสานะ ส่วนด้านเกมรับเนี่ยจัดราฟาเอลวารานยืนสู้ เซนเตอร์แบ็กกับวิกเตอร์ริเดเลฟนะแนวรุกเนี่ยยังเป็นมาคัส รัชฟอร์ดนะประสานงานหน้าเป้าอย่างรามุสฮอยลุนนะในเกมวันนี้นะส่วนทางกาลาตาซารายเนี่ยนะในเกมวันนี้เนี่ยก็ ไม่มีตัวรุกอย่างราฮิมซีเยสนะที่ก็อาจจะส่งผลมีปัญหาในด้านแนวรุก พอสมควรเลยนะซึ่งจะวางตัวผู้เล่นหลักๆในเกมวันนี้เนี่ย ตัวผู้รักษาตัวจะเป็นทางด้านเฟร์นันโดมาเลล่านะกองหลังดาวินซ่าทาเนสยืนคู่เซนเตอร์นะครับอย่างอับดุลเครมบาริกซี่นะตัวรุกทั้งปีกนะและเป็นทางด้านวินเฟิร์สซาฮานะผนึกคองกำลังหน้าเป้าโรงยิงกับทางด้านวาโรอิคาดีนะ เราไปดูด้าน ฟอร์มทีมผลงานกันนะฮะฟอร์มทีมผลงานเนี่ย Head to Head ที่เคยเจอกันเนี่ยก็เจอนั้นในลีกยูฟ่าเมื่อปี สองพันสิบสอง นู่นเลยนะก็นานมามากแล้วนะซึ่ง ก็พลาดกันชนะซึ่งเฉือนชนะไปเพียงแค่ หนึ่งศูนย์ เท่านั้นส่วนในแมตช์กระชับมิตรล่าสุดในปี สองพันสิบหก เนี่ยนะก็แมนเชสเตอร์คว้าชัยไปได้ถึง ห้าประตูต่อสอง เลยนะส่วนเราไปดูทางด้านฟอร์มทีมนะผลงานในบ้านนะช่วง ห้านัดหลังสุดของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะก็คว้าชัยสองครั้งนะแพ้หนึ่งนะคว้าชัย กลับมาอีกหนึ่งครั้งนะแล้วกลับมาสะดุดแพ้กับทางคริสตัลพาเลซเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะสำหรับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ส่วนหน้ารายการนะรายการที่ของยูฟ่าเนี่ยก็ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ ในนัดเมื่อก่อนนัดก่อนเนี่ยนะก็ ถือว่าทำผลงานได้ดีนะซึ่งเจอกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็ เกือบที่จะกลับมาตีเสมอได้แล้วนะฮะสำหรับในเกมวันนั้นนะส่วนนะฮะ ทางกาลาตาซารายเนี่ยนะฮะฟอร์มทีมผลงานนอกบ้านเนี่ยนะฮะถือว่าชนะมาตลอดเลยในลีกลีกของตุรกีนะ ซึ่งในรายการยูฟ่าเนี่ยทางกาลาตาซารายเนี่ยก็คว้าเฉือนชนะมาได้ถึงสามประตูต่อสองกับทางเมาส์เมื่อ สองอาทิตย์ก่อนนะ ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยสำหรับทางกาลาตาซารายนะฮะ เราไปดูทางด้านนะราคากัน ราคาเนี่ยก็เปิดมาให้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเปิดมาที่ราคาหนึ่งลูกนะตอนแรกนะนะตอนนี้ขยับไหลขึ้นเป็นลูกควบลูกครึ่งแล้วนะ ส่วนจ่ายอยู่ที่ราคาน้ำล้นเลยนะส่วนฝั่งสูงต่ำเนี่ยก็เปิดมาที่ราคาสามลูกเต็มนะฝั่งสูงเนี่ยก็เปิดมาที่ราคา หนึ่ง จุดศูนย์สอง น้ำล้นปิ่มปิ่มนิดๆนะนะตอนนี้ก็ขยับไหลลงไปที่น้ำสวยๆเลยน้ำ ศูนย์จุดแปดสอง นะส่วนฝั่งต่ำเนี่ยก็น้ำ ศูนย์จุดแปดแปด นะตอนนี้ขยับไหลขึ้นเป็นน้ำล้นแล้วนะซึ่งผมมองว่านะ ให้ไปทางสูงก็ดีนะสูงในราคาสามลูกเนี่ยก็ผมมองว่าก็น่าจะ ยิงเกินกินราคาอยู่แล้วส่วนหน้าบอลเนี่ยนะผมจะให้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในราคาหนึ่งลูก นะฮะก็ฟันธงนะคืนนี้แมนยูไม่มีแพ้คารังอีกแน่นอนนะสำหรับในเกมวันนี้นะก็ฟันธงแมนยูในราคาหนึ่งลูกนะฮะก็ สำหรับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลา ไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ